เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมก็อยู่สู่เกมที่มีชื่อว่า 7 Years From Now นะครับผมหรือชื่อไทยก็คือฉันจะรอเธออยู่ที่อีก 7 ปีข้างหน้านะครับผมเกมนี้นะครับผมเป็นเกมเวอร์ชั่นมือถือมาก่อนนะครับผมและที่คุณกำลังรับชมอยู่นี้เป็นเวอร์ชัน PC นะครับผมเพราะว่าเขาเอามาลงขายใน PC นะครับผมตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับผมเห็นเขาบอกว่าในเรื่องนี้เกมนี้ดีมากๆนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเมาส์เนี่ยได้ไหมเมาส์ไม่ได้นะฮะเหมือนใช้เมาส์ไม่ได้เลยผมคลิกดังมากยังไม่ได้นะแต่ต้องกด spacebar ไปมาเริ่มเลยดีกว่าหายหน้าหายตาไปนานนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะฮะแล้วก็เกมก็เปลี่ยนไปหลายเกมมากเฮ้ยอะไรอะเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาพูดว่างั้นก็วันที่1 เมษา เราต้องกดอะไรอะ E คือ ล็อกเหรอล็อกอะไรอะมี Q ด้วย Q เป็นเมนูนะฮะโอเคเราไปกด Z ดีกว่า เข้าใจแล้ววันที่1 เมษาอีก7 ปีข้างหน้าตรงนี้ที่เดิมนะ อย่าลืมนะเด็กผู้ชายพูดนะฮะและใครก็ไม่รู้พูดอีกไม่ลืมแน่นอนฉันสัญญา โอเคเขาสัญญากับใครสักคนหนึ่งนะฮะว่าตรงนี้อีก7 ปีข้างหน้าจะมาเจอกัน ฉันจะรอเธออยู่ที่อีก7 ปีข้างหน้านะ อ๋อเป็นคำพูดของใครคนหนึ่งนะฮะพูดกับเด็กผู้ชายคนนี้นั่นเอง ว้าวภาพออกแนวแบบ Minecraft ป่ะเนี่ย <laughs> หรือ Lego Chapter 1นะครับผม จุดๆความฝันนั้นอีกแล้วเหรอ
ความฝันนั้นอีกแล้วเหรอ
อุ้ย อ๋อได้เดินแล้วครับผมโอ้โห เดี๋ยวนะ เราทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยว เกมนี้อุ๊ยอ่ะ อ๋อนี่เหรอเมนูแล้วก็ save นะฮะอ๋อโอเค ล็อกคือการอ่านย้อนกลับไปอ่านอันที่เรา อ่านนะฮะโอเคผมเข้าใจละแต่ว่าทำไมมันเอาตัว Z ตัวอะไร มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะในเกมเนี้ยออกจากหน้าประตูได้อุ้ยใครอ่ะคุณแม่ครับผมอ้าวฮารุโตะอรุณสวัสดิ์แม่มาปลุกหรือเปล่าแม่กำลังจะออกไปข้างนอกพอดีเลยนะ พ่อเป็นยังไงบ้างเหรอครับฮารุโตะพูดนะฮะเราชื่อฮารุโตะนั่นเองนะฮะ ยังนอนอยู่เลยนะ คือไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นน่ะ ก็ยังดูอารมณ์ไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกฮารุโตะไม่ต้องคิดมากนะจ๊ะ ลูกก็เพิ่งจะเคยขอร้องแม่ครั้งแรกด้วยแม่ดีใจมากเลยเผื่อพูดกับพ่อไปแบบนั้นน่ะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพ่อก็คงอารมณ์ดีขึ้นเองเพราะยังไงที่นี่ก็เป็นบ้านเกิดของพ่ออยู่แล้วล่ะนะ แม่ก็คิดถึงเหมือนกันเหรอครับ คิดถึงสิไม่ได้มาตั้งนานแล้วด้วยแต่ก็ขอโทษด้วยนะยังไงงานนี้แม่ก็ต้องไปนะ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องคิดมากหรอก งั้น5 วันนี้ก็ฝากพ่อด้วยนะจ๊ะ แล้วแม่ก็ จริงสิคุณหมอที่พูดถึงเมื่อวานน่ะไปทักทายเขาด้วยนะ พอออกจากบ้านก็เดินตรงไปทางซ้ายเรื่อยก็จะเห็นคลินิกอิจิคิคุณหมอเขาอยู่ที่นั่นน่ะแหละ ได้ครับคุณแม่ อย่าไปสายล่ะแล้วก็อย่าลืมขนมด้วยนะ แล้วก็ จุดๆนี่ฮารุโตะแม่จะไม่อยู่บ้าน5 วันนะเอ้าแม่พูดไปแล้ว แล้วก็แม่ก็ ก่อนแม่จะไปมีอะไรจะถามไหม เอ๊ะก็ไม่มีนะครับมีอะไรหรือเปล่าครับ งั้นเหรอ เอ๋ อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอก งั้นแม่ไปแล้วนะถึงแม้ว่าจะเป็นปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิก็อย่าเอาแต่เล่นนะอ่านหนังสือด้วยล่ะ แม่ไม่อยู่5 วันและผมอยู่กับพ่อเนี่ยนะ แม่เมื่อ7 ปีก่อนพ่อและแม่ในตอนนั้นรับเลี้ยงฉันเอาไว้เอ้าลูกบุญธรรมเหรอ ฉันไม่มีความทรงจำตอนช่วงก่อนหน้านั้นเลย ฉันเคยถามพ่อแม่ครั้งหนึ่งว่า เมื่อก่อนฉันทำอะไรที่ไหนนะ แม่บอกว่า2 เรื่อง ฉันเคยอยู่ที่ในเมืองและเราเจอกันที่โรงพยาบาลของเมืองนี้ แต่พอเห็นแม่ทำท่าไม่อยากตอบก็เลยไม่กล้าถามอะไรมากกว่านั้น แต่ก็มีบางครั้งที่จำแค่เรื่องสัญญานั้นได้อยู่เรื่องเดียว เด็กผู้หญิงที่ไม่เคยเห็นหน้าและไม่รู้จักชื่อ วันนี้วันที่ 29 มีนาคมอีก4 วันจะถึงวันที่ให้สัญญาไว้เมื่อ7 ปีที่แล้ว ยังไงฉันก็จะอยากจะไปที่สัญญากันเอาไว้ พอรู้สึกว่าอาจจะนึกเรื่องสำคัญบางอย่างออกก็ได้นะ ใช่แล้วเพื่อที่จะตามหาความทรงจำที่หายไป ฉันเลยมาที่เมืองนี้ 7 years from now ฉันจะรอเธออยู่อีก7 ปีข้างหน้านะครับผม เย้ ตื่นเต้นว่ะ ฮารุโตะ แต่ถึงจะพูดแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ดีนะ แล้วยิ่งกว่าต้องอยู่กับพ่อ2 คนตลอด5 วันเลยเหรอเนี่ย ใช่ ตรงนี้เข้าได้ไหมมันบังคับยากเหมือนกันนะผมพูดตรงๆ เราขึ้นไปข้างบนเพื่อทำอะไรหรือเปล่า เฮ้ยมันบังคับเกมนี้บังคับยากจังวะนอนได้ไหม นอนไม่ได้นะครับผมหรือว่าเราต้องไปทักทายคนที่แม่เรา พูดถึงนะครับผมไป เฮ้ยแต่เกมนี้มันเดินยากจริงนะดูดิ ตรงนี้ตันเหรอโอเคแสดงว่าเขาให้เราไปข้างนอกนะครับผมไป อุ้ย ฟูที่นี่เป็นเมืองที่ฉันเกิดเลยเนี่ย เอาล่ะเริ่มจากที่โรงพยาบาลก่อนดีไหมนะ จริงด้วยต้องไปที่คลินิกที่แม่บอกก่อน คลินิกที่แม่บอกกันเหรอแม่บอกอะไรเหรอแม่บอกให้ไปคลินิกข้างบ้านใช่ไหมอุ๊ยนั่นใครอ่ะอุ๊ย คนเดินถนนทำยังไงถึงจะเข้าไปในพื้นที่ว่างนี้ได้นะอ้าว ทำไมอ่ะ พื้นที่ว่างอะไร ตรงนี้เหรอหรือยังไงครับ ทำไมเสียงเหมือนไมค์แตกๆหรืออะไรแตกๆเลย หรือหูฟังผมแตกวะ ขอปรับหูฟังกัน เอาเดี๋ยว ตรงนี้เหรอถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะเป็นคนรู้จักของพ่อกับแม่เข้าไปเลยได้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งไปไงผมอยากคุยกับคนนี้ก่อนใครอ่ะ อุ๊ย คนเดินถนนวันจันทร์งั้นเหรอเนี่ย เข้าร้านสะดวกซื้อได้ไหม วันจันทร์งั้นเหรอเนี่ยก็รู้แล้วไปนึง เราเดินกลางถนนแม่งรถชนมันเนี่ยมันมีการหักมุมไหมอ๋อไม่มีโอเคเข้าไปเลยแล้วกันนะ คลินิกที่แม่คุณแม่บอก นั่นใครอ่ะ เขาใส่ไม่ใช่ใส่หมวกนี่หว่ามันเป็นทรงผมไปเราต้องเดินเข้าหลังเคาน์เตอร์นะ ได้ปะ ไม่ได้ครับเราเข้าหลังเคาน์เตอร์ไม่ได้งั้นเราทำไง คุณครับ คือผมชื่อโซลากิฮารุโตะครับคือพ่อแม่ผมบอกให้มาพบคุณหมอนะครับอ๋อ โซลากิฮารุโตะคุงเองเหรอเนี่ยคุณหมอรออยู่ที่ห้องแล้วล่ะเชิญเลย ห้องไหนครับ <laughs> ผมไม่รู้เลยฮะห้องไหนครับพวกเนี่ย อุ๊ย อิจิคินี่เหรออ๋อคุณหมอคนนี้เหรอไงฮารุโตะคุงสินะเดินทางไกลมาคงเหนื่อยละสิฉันชื่ออิจิคินะยินดีรู้จักนะ คือไม่ใช่คนเสียงคือยินดีรู้จักครับ อันนี้เป็นขนมจากบ้านของพ่อแม่ผมครับ โอ้ขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์เอามาให้นะ คุณหมอเนี่ยแต่งตัวเหมือนเจ้าของ KFC เลยครับผม อาจารย์อิจิคิเป็นอะไรกับพ่อแม่ผมเหรอครับกูก็ไม่รู้เหมือนกัน สมัยก่อนก็นะ ฮะ นี่ฮารุโตะคุงเราก็ไม่ได้เจอกันมาครั้งแรกหรอกนะเมื่อหลายปีก่อนก็เคยเจอนะ เอ๊ะจริงเหรอครับ คือจริงๆแล้วผมจำเรื่องสมัยก่อนไม่ค่อยได้นะครับเมื่อก่อนผมเป็นยังไงเหรอครับ จำไม่ได้งั้นเหรอ ครับจะเรียกว่าสูญเสียความทรงจำก็ งั้น ก็เป็นเด็กที่ร่าเริงมากเลยแหละนะ เมื่อก่อนฉันทำงานที่โรงพยาบาลตรงนั้นน่ะแล้วก็เจอกันที่นั่น ที่โรงพยาบาลเหรอครับทำไมถึงอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอครับหรือว่าป่วยอะไรอ่ะ ยังไงดีล่ะฉันก็จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะ งั้นเหรอครับ ขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับ ขนมก็เอามาให้แล้วงั้นผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสิไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ยังอยู่ในช่วงเวลาตรวจด้วยมาตรวจสุขภาพดูหน่อยไหมฉันไม่คิดเงินหรอกนะ เรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอกครับใครก็ไม่ได้มีอ่ะไม่ได้รู้สึกไม่สบายด้วยนะครับ แน่นอนว่าร่างกายเธอน่ะดีอยู่แล้วแต่ยังไงเมื่อวานก็เพิ่งมาถึงอาจจะเหนื่อยก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจไปคุยกับฉันได้ทุกเรื่องเลยนะ งั้นเหรอครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนนิ้วซ้นแต่ก็หายแล้ว จริงสิรู้สึกร้อนในนิดๆนะครับ ร้อนในเหรองั้นอ้าปากด้วยสิ โอเค ขอบคุณ คงเจ็บคอสินะ จริงสิ มียาตัวนั้นอยู่พอดีเลย รอเดี๋ยวนะ ผู้พันซันเดอร์ไปไหนครับใจเย็นก่อน ผู้พันกลับมาแล้ว แล้วก็อีกเรื่องที่ฉันอยากให้ยาน่ะเป็นความลับนะ เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นมา เอ๊ะ ยุ่งยากยังไงเหรอครับ ก็ถ้าร้ายแรงสุดๆฉันก็อาจจะถูกจับก็ได้นะสิ เอ๊ะ แล้วจะดีเหรอครับเนี่ย <laughs> เรื่องโดนจับเหรอ ฉันล้อเล่น หมอที่ตรวจโรคให้คนรู้จักก็มีถมเถไป แต่ฉันไม่มีเพื่อนไงครั้งนี้เลยเป็นครั้งแรกที่ฉันตรวจให้คนรู้จัก <laughs> ฮ่าฮ่าขอโทษนะ ฉันพูดเล่นไม่ค่อยเก่งนะ แต่ยังไงแล้วก็บอกคนอื่นไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เอาเป็นว่าเก็บเรื่องที่ฉันให้ยาเธอไว้เป็นความลับแล้วกันนะ อ้าว นี่ยาแก้ร้อนใน กินซะสิ ยากลิ่นแรงจังเลยนะครับ ยานั่นน่ะ มีกลิ่นนิดหน่อยอะนะ เอ๋ พูดถึงกลิ่นแล้วพักนี้รู้สึกติดกำยานเหมือนกัน เหรอครับ อันนี้น่ะ เป็นไง หอมใช่ไหมล่ะ หอมอะไรอะมันทำอะไรผม <laughs> ดูดิ ผมแบบหน้าเป็นสีม่วงหมดแล้วอะ จริงด้วยครับ รู้สึกกลิ่นนี้มันทำให้รู้สึกคิดถึง ทำไมรู้สึกง่วงจังเลยอะ เป็นอะไรไปหรือเปล่า หรือเดินทางไกลมากเลยเหนื่อยนะ อะ หมอ บทที่ 1 จุดเริ่มต้นของเรื่องราว ฮะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว <laughs> จบแล้วเหรอ นี่ผม เล่นมา10 กว่านาที จบแล้วเหรอ เฮ้ย chapter 1เนี่ยนะ เอ้า นี่คือผมต้องจบ chapter แค่นี้ใช่ไหม นี่ผมคงต้องเล่น2 chapter ใช่ไหม ถึงจะ คุงฮารุโตะคุง เล่นต่อเลยแล้วกัน อ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ chapter 2บทที่ 2ครับผม เป็นอะไรหรือเปล่า ดูเธอแปลกๆไปนะ เอ๊ะ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยผิดเสียงผิดเสียง ผมเริ่มเมาแทนนะฮารุโตะคุงกันน่ะ ไม่เป็นไร แน่เหรอ รู้ไหมว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันอะไรน่ะ วันจันทร์ที่ 19 มีนาใช่ไหมครับ ค่อยยังชั่ว เหมือนว่าจะไม่เป็นอะไรนะ จริงสิ แล้วหลังจากนี้เธอจะไปเที่ยวที่ไหนต่อหรือเปล่าล่ะ ไม่ครับ ไม่มีธุระอะไรหรอกครับ แค่อยากลองไปดูโรงพยาบาลที่เมื่อก่อนอาจารย์พูดถึงน่ะ งั้นเหรอ จริงๆ ฉันก็มีของจะให้พ่อแม่เธอด้วยนะ แต่ตอนนี้ เดินไปที่เดิมอีกอะฉันเก็บไว้ไหนแล้วนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เอา แต่ถึงจะให้ตอนนี้ก็คงเป็นภาระเธอสินะ ก็ครับ งั้นขากลับช่วยแวะมาที่นี่อีกทีได้ไหมล่ะ เข้าใจแล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมแวะกลับมาใหม่นะครับผม งั้นผมไปแล้วนะครับ แล้วก็มึงยังจะทักกูทุกครั้งที่กูจะไปนะ อ๋อ แล้วก็เรื่องสมัยก่อนของฮารุโตะคุงที่พูดถึงตอนแรกอะนะ ถ้าฉันได้ฟังเรื่องที่เธอก็อาจจะนึกบางอย่างออกก็ได้ถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากจะรู้ก็มาถามฉันได้ตลอดเลยนะ ไว้เจอกัน ขอบคุณมากครับงั้นผมไปก่อนนะ งั้นไว้เจอกัน คุณหมอมาหาของตรงกำแพงที่มี วัดสายตาเนี่ยเหรอครับ คุณหมอนี่แปลกคนเหมือนกันนะเนี่ย ผมไปดีกว่าผมไม่สนใจคุณหมอและหาของอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันนะ ทั้งที่ตอนแรกยังดูดีๆอยู่เลยอ่ะยานั่นต้องมีอะไรกันแน่ๆเลย จะเป็นอะไรไหมเนี่ยนั่นน่ะสิไหนคุยกับนี่ก่อนฟู เริ่มต้นขึ้นอีกวันแล้วสินะ คืออะไรอ่ะผมไปก่อนนะผมไปโรงพยาบาลแป๊บ งั้นลงโรงพยาบาลก่อนดีไหมนะ โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล โรงพยาบาลนั้นมันอยู่ที่ไหนตรงนี้ดีกว่า ตุงตุงตุงเอ้ยใครอ่ะ ขอคุยหน่อยครับ จะหายเมื่อไหร่นะ อ้าว คนไข้ นี่ใครอ่ะ คนนี้ใครวะ ดอกไม้นี่ดีจังเลยนะ อ๋อโรงพยาบาลเข้าตรงนี้เหรอเออว่ะโรงพยาบาลเข้าตรงนี้เดี๋ยวผมขอดูรอบๆก่อนนะทุกคนจริงๆตัวละครมันดูน่ารักอยู่นะอันนี้อะไรอ่ะยุ่งตั้งแต่วันจันทร์เลยเนี่ย นี่วันจันทร์ที่ 29 มีนานะครับเนี่ย ตรงนี้ไปสวนเหรอแสดงว่าไปไม่ได้ยังไปไม่ได้โอเคแสดงว่าเขาให้เราไปโรงพยาบาลก่อนนี่ใครอีก ที่นี่อากาศดีจังเลยนะ ก็ พูดเหมือนคนเมื่อกี้เลยกลับไป ทางเข้าโรงพยาบาลดีกว่านะครับผมเผื่อจะเจอใครที่เราอาจจะรู้จักก็ได้นะฮะ เนื้อเรื่องตอนนี้ผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่รู้แค่ว่าเราต้องมาที่นี่นะครับผมบ้านเกิดของคุณพ่อของเราเพื่อตามหาใครบางคนที่เราสัญญาไว้เมื่อ7 ปีที่แล้ว ที่นี่ ที่ไหนวะเนี่ย เมื่อได้กลิ่นหอมอะไรบางอย่างที่ทำให้คิดถึง เอ้ย ผู้หญิงคนนี้ป่ะ ROE เหรอฮัลโหลฟังอยู่หรือเปล่า อะฟังอยู่ ฮู้ฮู้จะได้เห็นเยอะไหมนะ อยากเห็นฝนดาวตกแล้วจังเลย อ่ะนั่นสินะ ไปกันเถอะ ไปไหนอะอย่าลากผมไปไหนอย่า <laughs> นี่เราเป็นเราตอนเด็กเมื่อ7 ปีที่แล้วนั่นเลยแม่งตกขั้นน้อยอะ มันเดินเองครับผมไม่ได้เดิน perfect ที่เหลือก็นั่งรออย่างเดียวเหรอนะ ฟู โอ้ เอาอีกไปอะไรหรือเปล่าอะ เอ๋ มีไข้หรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆแค่เหนื่อยนิดหน่อยนะ จริงนะจริงสิจริงสิ งั้นก็ดีถ้าไม่ไหวก็รีบบอกเลยนะ แฮ่ๆใจดีจังเลยนะแต่เอายังไงดีล่ะฉันนี่คงไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะชั้นนี้นะฮะชั้นนี้คงไม่มีใครอยู่แล้ว อะปุ่มนั้นพอกดแล้วนางพยาบาลจะมาใช่ไหม จริงด้วยแต่มันมีทั้งสองปุ่มเลยนะ ฟ้ากับแดงปุ่มไหนกันแน่นะ หรือกดสีที่ชอบดี แบบนั้นจะเป็นไรไหมนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วดูฮารุโตะจะแพ้ก่อนฉันอีกนะ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันจะกดให้แล้วกันนะ เหมือนเป็นการแข่งขันยังไงไม่รู้เลยอ่ะ ฮิฮิก็เป็นการแข่งขันนะสิแข่งฝึกความอดทนหรือเปล่านะ ยังไงก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็รีบบอกนะ ได้เลย ว้าว หลับไปเลยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเอาอี อะ ฮ่าฮ่าอะอู เอาอีเป็นไรไปอ่ะไหวไหมเอาอีไม่ เป็นไร มีใครด้วยต้องเรียกใครสักคนแล้ว กดปุ่มไหนยังไม่รู้เลย ฟ้าหรือแดง ฟ้าแล้วกัน ค่ะมีอะไรให้รับใช้คะ ผมโซลากิฮารุโตะครับตอนนี้อยู่ที่ตึกผู้ป่วย2ชั้น2ครับ เอ๊ะฮารุโตะคุงทำอะไรอยู่หน้าทุกคนหาจนทั่วเลยรู้ไหมแล้วไอฮานะซังล่ะเอาอีจังอยู่หรือเปล่า ไอฮานะเอาอีก็อยู่กับผมด้วยครับแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยไหวแถมมีไข้ด้วยรีบมาดูหน่อยได้ไหมครับ ฉันจะรีบไปนะเราอยู่นั่นแหละ เฮ้ยปุ่มสีฟ้าถูกด้วย เอาอีกไม่เป็นไรแล้วนะพยาบาลกำลังมานะ ฮารุโตะขอโทษนะแล้วทำให้ไม่ได้ดูฝนดาวตกเลย เรื่องนั้นน่ะไว้ดูครั้งหน้าก็ได้ แฮ่ๆขอบคุณนะ แล้วเมื่อกี้กดปุ่มสีอะไรไปเหรอเอ๊ะสีฟ้าน่ะ ฉันชอบสีแดงมากกว่านะ <laughs> งั้นครั้งหน้าฉันจะกดสีแดงนะ แฮ่ๆอะไรน่ะแปลกคนจริงๆเลยนะ แต่ครั้งหน้าฉันจะเป็นคนกดให้นะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่การแข่งขันน่ะจุดๆครั้งต่อไป เอ๊ะ ดอกไม้ก็ดีเหมือนกันนะ ดอกไม้เหรอ ดอกไม้น่ะ ดอกไม้งั้นเหรอ อะไร ฮะ เมื่อกี้คือความทรงจำของฉันเหรอเนี่ย ฉันเรียกเธอว่าเอาอี เอาอีจัง แต่ก็จำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ฉันเคยอยู่ที่โรงพยาบาลนี้มาจริงๆเหรอเนี่ย เอาอีเด็กคนนั้นเป็นใครกันนะ จริงสิไม่แน่อาจจะมีใครในโรงพยาบาลนี้ที่จำฉันได้เหมือนกันกับอาจารย์อิจิคิก็ได้ ลองไปถามดูดีกว่า พยาบาลคนหนึ่งตกใจแล้วฮะเราเดินไป แต่อยู่ดีเข้าไปถามนี่ก็น่าอายเหมือนกันนะเนี่ย ไม่สิ ฉันมาที่นี่เพราะเรื่องนี้อยู่แล้ว จะมามัวอายไม่ได้ ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมขอไปปิด stream แป๊บ โอเค ผมมาแล้ว เมื่อกี้มัน stream มันขึ้นนะฮะ อุ้ย เราเดินเร็วมาก แล้วเขาแบบกดขึ้นมาตกใจ โอเค ผมชื่อโซรากิฮารุโตะครับ คุณรู้จักผมไหมครับ เอ๋ คือเป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนี้เหรอคะ ไม่ใช่ครับ ขอโทษด้วยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ เหรอคะ ถ้างั้นขอตัวนะคะ อ้าว ก็คงเป็นแบบนี้แหละนะ แบบนี้มันไม่ต่างอะไรจากคนแปลกหน้าเลย งั้นลองไปถามคนอื่นดีกว่า เอ๊ะ คนอื่นนี่คือไม่ใช่นางพยาบาลเหรอไหนถามดิ ผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลหนึ่ง เมื่อวันก่อนฉันได้ยินข่าวลือนะว่าในห้องดับจิตมีผีออกมาละ ว้าย น่ากลัวจัง ฉันไม่เคยชอบเรื่องพวกนี้เลย เมื่อวันก่อนก็เหมือนกันนะ แบบนี้คงเข้าไปแทรกไม่ได้แล้ว อุ๊ย อุ๊ย ผมชมพู เดี๋ยว ใครอะผมชมพูอะ ผมชื่อโซรากิฮารุโตะครับ ผมกำลังตามหาคนที่ผมรู้จักตั้งแต่สมัยก่อนอยู่ คุณพอจะรู้จักผมบ้างไหมครับ เอ๊ะ ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วทำไมถึงหาล่ะ คือผมจำเรื่องสมัยก่อนไม่ค่อยได้นะครับ งั้นเหรอ ขอโทษนะ แต่ฉันน่าจะไม่เคยเจอเธอมาก่อนนะ งั้นเหรอครับ ขอโทษที่ถามอะไรแปลกๆนะครับ ฮิฮิเป็นเด็กที่ตลกจริงๆเลยนะ แต่ก็ขอโทษนะ ฉันก็อยากจะช่วย แต่ตอนนี้เป็นเวลางานน่ะ จริงด้วยสิครับ ขอโทษที่มารบกวนเวลางานนะครับ เราถามใครครับเดี๋ยว ลองไปถามคนนั้นดูดีกว่า ผมสีฟ้าเหรอ เดี๋ยวนะ คือผมชื่อโซรากิฮารุโตะครับ เมื่อก่อนผมเคยอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ แต่ผมจำอะไรเกี่ยวกับตอนนั้นไม่ค่อยได้เลยอ่ะ ก็เลยกำลังตามหาคนที่เคยรู้จักผมนะครับ คนที่รู้จักเธองั้นเหรอ เธอเคยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนไหนกันแน่เนี่ย เมื่อ7 ปีที่แล้วนะครับ 7 ปีเหรอ ฉันอยู่ที่นี่มาแค่3 ปีเองนะ งั้นเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ เงอไม่มีใครรู้จักฉันเลย เราไปถามคนข้างนอกดูดีกว่าเนี่ย ก็ได้ ไปถามคนข้างนอกกันดีกว่า เดี๋ยวผีน่ะ ก็รู้แล้ว ไม่อยากคุยเรื่องผี จะคุยเรื่องอดีตของฉัน เอ๊ะ ฉันก็อยากพักบ้างจังนะ เอาเหรอ คนงานอยากพักก็ได้เลยฮะ เดี๋ยวนะ เราเคยคนนี้เหรอ ใช่ไหม จริงสิ เผลอว่าหนังสือพิมพ์ที่อ่านค้างไว้ที่ไหนนะเนี่ย ไอ้นี่ปะไอ้คนผมจะหายเมื่อไหร่นะ เนี่ยไอ้คมผมตรงเนี้ยมันดูเด่นเด่นตั้งแต่แรกแล้ว ดอกไม้นี่ดีจังเลยนะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ เอาไอ้นี่เหรอ อ๋อโอเค เดี๋ยวเดินลำบากจัง คือขอโทษนะครับ คุณทำงานที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ประมาณ2 ปีน่ะ มีอะไรหรือเปล่ากำลังตามหาใครอยู่เหรอ คนรู้จักสมัยก่อนนะครับกำลังตามหาคนที่เมื่อก่อนเคยอยู่ที่เมืองนี้นะครับ แต่ก็หาไม่เจอเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าถามว่ารู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเมืองนี้เหรอแล้วก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ตอนนั้นนะ เอ๊ะเอาไอ้ใครอะเฮ้ยใครเดินมาวะ เอออะ โอ๊ย อะไรอะ อะขอโทษครับเหมือนสีจากกระเด็นไปโดนเสื้อคุณน่ะ แต่เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันไม่มีใครสังเกตหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำงานต่อไปเถอะ ขอโทษจริงๆนะครับ อะไรกันตรงนั้นมีอุบัติเหตุกันงั้นเหรอเนี่ยงั้นไว้เจอกันนะพี่ชาย ผมอายุ <laughs> ไม่ถึงลองไปถามคนอื่นดูดีกว่า
ลองไปถามคนอื่นดีกว่า
โห ฮารุโตะคงตามหาคนในอดีตนะฮะแต่ก็หาไม่เจอ ฮ่าแย่จัง
แย่จัง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ลองไปคุยกับคุณปู่คนนั้นเป็นคนสุดท้ายแล้วกัน
ลองไปคุยกับคุณปู่คนนั้นคนสุดท้ายแล้วกัน
คุณปู่คนไหนวะ เอ้าเราคุยไปแล้วนี่คือผมชื่อโซลกิฮารุโตะครับตอนนี้กำลังอยากรู้เรื่องสมัยก่อนนะครับ เหมือนฉันเห็นเธอเดินถามคนอื่นไปทั่วเลยนี่ คือครับ ลองไปถามคนตรงนั้นดูอีกทีสิ เมื่อมีคนทำสีหกพอดีเลยยังเล่าไม่จบไม่ใช่เหรอลองกลับไปถามดูอีกทีสิ แต่คนนั้นเขาพูดว่า อุบัติเหตุเหรอเหมือนจะพูดไว้อย่างนั้นนะครับ อุบัติเหตุงั้นเหรอหรือว่าจะเป็นระเบิดที่นิชิคาตะ อ่ะก็อาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องนั้นก็น่าจะบอกตั้งแต่แรกเซ เห็นฉันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อก่อนเป็นนักข่าวนะแต่ก็คิดมาตลอดเหมือนกันว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นมันมีอะไรน่าสงสัยอยู่ งั้นเหรอครับ ฉันสงสัยว่าเรื่องนั้นจะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดานะเซ ทั้งที่มีคนตายจากการระเบิดครั้งใหญ่ตั้งเยอะแต่แทบไม่มีข้อมูลอะไรออกมาเลย เฮ้ แต่พอฉันเกษียณร่างกายก็เริ่มไม่แข็งแรงก็เลยเลิกตามข่าวไปนะ แต่ก็ยังคิดมาตลอดด้วยซ้ำสักวันว่าความจริงจะต้องถูกเปิดเผย งั้นเหรอครับ จริงๆแล้วผมกำลังตามหาคนที่เคยอยู่ที่ในอุบัติเหตุครั้งนั้นที่โรงพยาบาลนี้เมื่อ7 ปีที่แล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้หรอกนะว่าอุบัติเหตุนั้นมันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ เธอกำลังพูดอะไรอยู่นะพ่อหนุ่ม อุบัติเหตุนั่นน่ะนะ เกิดที่โรงพยาบาลนี้เมื่อ7 ปีที่แล้วนะ ฮะ ว้าว อุบัติเหตุเกิดที่โรงพยาบาล อย่าบอกนะว่าคุยกับผีเนี่ย เรื่องราวในสมัยก่อนโอ้ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มีกี่ chapter นะครับผมแต่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ดูคลิปนี้จนจบนะฮะไว้พบกันใหม่ใน part หน้านะครับผมว่าจะเป็น part แบบไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมบ๊ายบาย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 บายครับผมไปแล้วยูฮู